การเดินทางสู่นครหลวงของโลกที่อยู่ภายในจิตใจคน นครที่พรั่งพร้อมไปด้วยความสุขสนุกสนาน แต่แอบแฝงภัยพิบัติอันน่าสะพรึงกลัว เมื่อจิตใจคนถูกความชั่วร้ายครอบงำ มีเพียงแสงสว่างแห่งความดีเท่านั้น ที่ปกป้องนครแห่งนี้ได้ เมืองนิรมิต แห่ง จิตตนคร
ตอนที่ 1 จิตตนคร นครหลวงของโลก
เย้เย้เย้ดีใจจังเลย จะได้เจอคุณปู่แล้ว
<laughs> ดีใจที่จะได้เจอคุณปู่ หรือดีใจที่จะได้ไปเล่นบ้านคุณปู่กันแน่จ๊ะ สงสัยจะอย่างหลังนะครับ คุณแม่
แหม ก็คุณปู่ใจดี ชอบอ่านหนังสือให้ฟังนี่คะเตยชอบฟังคุณปู่อ่านหนังสือค่ะ
จ้า
คุณปู่คุณปู่คะเตยมาแล้วค่ะ
เต้ยก็มาแล้วครับ
มาแล้วเหรอหลานปู
เย้เย้
เย่
่
เย้
เย่เย่เย่
เบาๆหน่อย ปู่จะหายใจไม่ออกแล้ว นี่หลานๆโตขึ้นเยอะเลยนะเนี่ย
ไม่เจอคุณปู่ตั้งนานน่ะแต่คุณปู่ยังดูแข็งแรงเหมือนเดิมเลยนะครับ
นั่นสิคะ ยังมีแรงอ่านหนังสือให้พวกหนูฟังอยู่ใช่ไหมคะ คุณปู่คะ
<laughs> แน่นอนสิหลานๆนี่ปิดเทอมกันกี่วันล่ะ
1 เดือนครับคุณปู่
สวัสดีครับคุณพ่อ ผมฝากเด็กๆด้วยนะครับ
ปิดเทอมทั้งทีอยากให้เด็กๆมาอยู่กับธรรมชาติได้ฟังคำสอนดีๆจากคุณปู่นะคะ
ได้เลย ไม่ต้องเป็นห่วง ปู่ดีใจที่ได้อยู่กับหลานๆอยู่แล้ว ขอบคุณมากนะครับคุณพ่อ ถ้าอย่างนั้นพ่อกับแม่ไปก่อนนะ อยู่กับปู่อย่าดื้ออย่าซนละลูก
ครับ
ค่ะ บ๊ายบาย
ไป เราเข้าบ้านกันเถอะหลานๆ
เออ เขาทำอะไรกันน่ะขอเขาเล่นด้วยคนสิ
เล่นยังไงก็ไม่ชนะสักที เห็นทีต้องใช้วิธีประจำซะแล้ว เฮ้ย นั่นตัวอะไรอะ
ไหนไหนมีอะไรเหรอไหนอะไหนอะ
นี่แน่จิกซะเลย <laughs> อุ๊ย ระวังนะมาโนดตรงนั้นมีรังมดแดง
ทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ้าวเตยวิ่งสนไปถึงโน่นเลยเหรอเนี่ยแล้วนั่นเด็กๆที่ไหนครับคุณปู่
อ๋อเป็นเด็กๆในหมู่บ้านนี่แหละมาทำงานพิเศษเก็บลูกมะม่วงให้ลุงกำนันน่ะบางคนก็ทำงานบางคนก็เล่นโน่นเล่นนี่ไปเรื่อย
เอ๊ะเมื่อกี้ว่าจะเดินตอนไหนนะเฮ้ยเฮ้ยเจ้าจิ๊กนายอับจิ๊กมาตัวหนึ่งใช่ไหมเนี่ย
อะไรอะไรเปล่าซะหน่อยรีบเดินเขาสิ
อ๋ อยก็มันคิดไม่ออกนี่นะว่าจะตัวไหนเฮ้
โอ้
ย
ตุ้มตุ้ยขี้โมโหทำกระดานพังเลย
หน่อยคนหน่อยนั่นแหละที่จิกมาไปตัวนึงนะมานี่มาให้คนตัวซะดีๆมา
ไม่มีทาง
หยุดนะอย่าหนีสิเฮ้ยอย่าวิ่งเร็วสิเหนื่อยนะเฮ้ยรอด้วย
เก่งจริงก็ตามให้ทันสิ <laughs> จ้าก็จับไม่ได้
นี่หยุดนะ
คุณปู่คุณปู่คุณปู่ พวกหนูนอนไม่หลับเลยล่ะค่ะ
อ้าวเห็นวิ่งเต้นหย้อยๆเมื่อกลางวันนึกว่าจะเหนื่อยจนหลับไปแล้วซะอีก
สงสัยเป็นเพราะยังไม่ได้ฟังคุณปู่อ่านหนังสือให้ฟังนะครับ
งั้นมาฟังปู่อ่านหนังสือกันดีกว่า เดี๋ยวปู่ขอหยิบหนังสือก่อนนะเอาเล่มไหนดีนะเล่มนี้ก็แล้วกันชื่อหนังสือว่าจิตตนคร
จิตตนครเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับคุณปู่
เป็นเรื่องของการต่อสู้กันระหว่างความดีกับความชั่วภายในนครแห่งหนึ่งหลานลองนึกถึงสงครามที่มีการรบรากันระหว่างขุนพลผู้ยิ่งใหญ่สองฝ่ายดูสิ
โอ้โห ขุนพลผู้ยิ่งใหญ่
เอ๊ะหรือว่ามีดาบวิเศษเรืองแสงได้เอามาฟันกันนะครับ
ทูลฝ่าพระบาทขณะนี้กองทัพฝ่ายมารได้รวบรวมทัพใหญ่เข้ามาประชิดเมืองแล้วพะยะค่ะ
จัดกองทัพออกไปปกป้องเมืองไว้โดยเร็ว
พะยะค่ะ จัดกำลังทัพบกทัพอากาศออกไปเดี๋ยวนี้
<laughs> เมืองของเจ้าจะต้องราบเป็นหน้ากลองด้วยกองทัพอันยิ่งใหญ่ของข้า <laughs> พวกเรารักษาเมืองไว้ให้ได้ ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ <laughs> ลุยเข้าไปบดขยี้มันอย่าให้เหลือ
พวกเราต้องรักษาเมืองไว้ให้ได้ พวกเราบุก แบ่งกำลังออกเป็น3ฝ่าย แยกกันโจมตี เฮ้ยพวกเราบุก
ไปพวกเรา ลุยบุกเข้าไปบุกเข้าไปลุยไปข้างหน้าเราต้องรักษาเมืองของเราให้ได้
ยา พลังลูกไฟสลายความชั่ว สมุนเปรตของข้าจัดการมัน อย่าให้เสียชื่อกองทัพพญามารฝันไปเถอะข้าจะจัดการเจ้าเอง ว้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ว้า
เฮ้ยตายซะเถอะพวกเจ้าต้องเจอพลังของข้า
ถ้างั้นพวกเราฟังเรื่องนี้แหละครับคุณปู่
เอ๊ะว่าแต่เป็นหนังสือของใครเหรอคะคุณปู่
หนังสือเล่มนี้น่ะเป็นพระนิพนธ์ของสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ซึ่งได้ทรงนิพนธ์ไว้ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2513 แม้เวลาจะผ่านล่วงเลยมานาน แต่พระนิพนธ์ชิ้นนี้ยังคงเข้ากันได้กับทุกยุคทุกสมัย
สาธุสาธุ
ชักจะตื่นเต้นขึ้นแล้วล่ะสิ
เอาละตั้งใจฟังนะหลาน เรามาเริ่มที่ผังเมืองกันก่อน
ปลาทูจะปลาทู
เอาปลาทูสองเข่งจ้า
ผลไม้จ้า
ปู่อยากให้หลานลองนึกภาพเมืองโบราณสักเมืองหนึ่ง เมืองนี้ล้อมรอบด้วยป้อมปราการ มีประตู6ประตู มีถนนสายหลัก4สาย มาบรรจบกันที่ใจกลางเมือง ถนนทั้ง4สายนี้ ยังมีถนนเส้นเล็กๆแตกแขนงออกไปอีกเป็นจำนวนมาก เป็นเส้นทางคมนาคม ขนส่งอาหารของชาวเมือง ไกลออกไป มีภูเขาลูกใหญ่อยู่รายรอบ
โอ้โห
ว้าว
เป็นเมืองที่ใหญ่โตน่าดูเลยนะครับคุณปู่
ใช่แล้วละจิตต
พ่อรีบไปกันเถอะเดี๋ยวไม่ทัน
นคร เป็นเมืองที่พร้อมพรั่งด้วยผู้คนและสิ่งต่างๆมากมาย เป็นเมืองที่ทันสมัยมาก
ว้าว
ถนนสี่แพร่งนี้ นอกจากจะมาประกอบกันเป็นจิตตนครแล้ว ยังเป็นที่มาของภัยแห่งจิตตนครอีกด้วยนะ
เอ๊ะภัยแห่งจิตตนครเป็นยังไงครับคุณปู่
หลานก็ลองนึกถึงถนนหนทางตามบ้านเมืองนะ ถ้าหากว่าประชาชนใช้หนทางสัญจรเพียงอย่างเดียว โดยไม่สนใจดูแล ถนนก็จะทรุดโทรมลงเรื่อยๆ เกิดความเสียหายไปตามลำดับ บางครั้งก็เกิดภัยธรรมชาติ เช่น พายุหมุน ไฟไหม้ น้ำท่วม นี่เรียกว่าภัยพยาธิ แล้วยังมีภัยชรากับภัยมรณะอีกด้วย
แต่ว่าภัยพยาธิกับภัยชราคงจะค่อยๆเกิดขึ้นใช่ไหมคะคุณปู่
ใช่แล้วหลาน ทุกๆอย่างต้องค่อยเป็นค่อยไป เว้นแต่ภัยมรณะที่คนประมาทว่าไกลตัว แต่ที่จริงแล้วจะเกิดขึ้นเมื่อไรก็ได้นะหลาน
โอ
โอ้
้
อ้าวมาต่อกันที่โรงงานต่างๆภายในจิตตนครกันนะหลานๆปู่จะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นโรงงานปัปผาสะหรือว่าโรงงานปอดนั่นเอง
ฮะ โรงงานปอดเหรอคะ
ปอดอยู่ตรงไหนรู้ไหมน้องเตย
เอ๊ะอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะ ตรงที่หายใจเข้าไปอ่ะ
นั่นแหละหลาน นอกจากโรงงานปอด ก็ยังมีโรงงานหัวใจ โรงงานไต ตับ ม้าม โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยละ
ว้าว นี่เรากลายเป็นเจ้าเมืองจิตตนครตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย อย่างนี้ต้องไปสำรวจเมืองสักหน่อยแล้ว <laughs> นั่นไง โรงงานหัวใจ
เอาสายพานสีแดง รับเลือดใหม่จากโรงงานปอดเรียบร้อยดีนะพวกเรา เรียบร้อยจ้า
สายพานสีดำก็กำลังจะส่งเลือดเก่าไปที่ปอด
เฮ้ยเล่เฮ้ย
ว้า ว ขยันกันดีจังเลยโอ้้ท่านเจ้าเมืองมาสวัสดีครับท่านเจ้าเมือง
โอ ท่านเจ้าเมืองมาสวัสดีครับท่านเจ้าเมือง
สวัสดีจ้าทุกคน ลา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  อะชุอะชุเอ้ยสนุกจังเลยดีดาดีดาดีดา วิ่งเล่นจนเหนื่อยเลยค่ะ
นั่นนะสิ แถมโรงงานพวกนี้นะ ต่างก็ทำงานกันอย่างเต็มที่ ไม่มีวันหยุดเลยทีเดียวนะหลานๆแต่ทั้งหมดนี้ก็ไม่สำคัญเท่า
โอ้โห
จุดศูนย์กลางอยู่ในวังใจกลางเมือง ซึ่งดูแลโดยผู้ปกครองคนหนึ่ง คนคนนั้นก็คือ เจ้าเมืองจิตตนคร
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 ใช่แล้ว ยังมีสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งในเมืองจิตตนครอีกอย่าง นั่นก็คือ ระบบการสื่อสารภายในจิตตนคร
ระบบการสื่อสารเป็นยังไงเหรอครับ
ก็คล้ายๆกับโลกเราตอนนี้นี่ละ มีการสื่อสารกันได้หลายทาง ระบบการสื่อสารของเมืองแบ่งออกเป็นสองชั้น มาดูระบบการสื่อสารชั้นนอกก่อนนะหลานๆมีระบบตาเมือง มีหน้าที่เป็นดวงตาสำหรับดูสิ่งต่างๆ คล้ายเป็นเครื่องโทรทัศน์ มีระบบหูเมืองสำหรับฟังเสียงต่างๆ คล้ายกับเครื่องวิทยุ มีระบบจมูกเมือง มีหน้าที่สำหรับดมกลิ่นต่างๆ มีระบบลิ้นเมืองสำหรับลิ้มรสต่างๆมีระบบกายเมืองสำหรับรับสิ่งต่างๆที่มาสัมผัสถูก
โอ้โหเหมือนร่างกายของคนเราเลยนะครับคุณปู่
ถูกต้องแล้ว แน่นอนว่าแต่ละประตูเมืองอยู่คนละที่กัน จึงต้องมีระบบชั้นในอยู่อีกชั้นหนึ่ง ไว้เชื่อมโยงระบบทั้งห้าเข้าไว้ด้วยกัน มีมโนเป็นหัวหน้าควบคุม
กลิ่นดอกไม้อะไรนะ
อุ๊ยนั่นนกบินมาเต็มเลยใครตีระฆังเนี่ยเสียงดังจัง
หอมหอม โดนัทนี่หวานอร่อยจัง
วันนี้อากาศร้อนจังเลยเฮ้อ
โอ้ยอะไรกันเยอะแยะเลยเนี่ยข้อมูลเข้ามาพร้อมๆกันหลายทางเหลือเกินข้าต้องเอาไปรายงานท่านเจ้าเมืองซะแล้วมโนมโน ท่านเจ้าเมืองท่านเจ้าเมืองข้าพระองค์ขอนำการสื่อสารที่ได้รับมาทูลท่านเจ้าเมืองพะยะค่ะมโนมโน
อ้าวเจ้ามาแล้วหรือมโนมีอะไรมารายงานว่ามาสิ
เมื่อครู่นี้ตาได้เห็นฝูงนกหูได้ยินเสียงระฆังจมูกได้กลิ่นดอกไม้ลิ้นได้รับรสหวานของโดนัทร่างกายรับรู้ถึงความร้อนของอากาศพะยะค่ะมโนมโน
ดีมากมโนขอบใจที่มารายงานข้า
พะยะค่ะ
การสื่อสารของมโนมาถึงเจ้าเมืองนั้นรวดเร็วมาก
รวดเร็วขนาดไหนครับคุณปู่
ก็รวดเร็วขนาดที่ว่าความเร็วของเงานกที่ลงมาจับกิ่งไม้คือพอนกบินมาจับกิ่งไม้ปุ๊บเงาก็ปรากฏทันที การสื่อสารจากเมืองชั้นนอกเข้ามาสู่ชั้นในจนมโนเข้าไปรายงานแก่เจ้าเมืองก็ไหวอย่างนั้นเลยล่ะหลาน แล้วรายงานทุกอย่างอย่างไม่มีปิดบังด้วย
โอ้โห ไวและเยอะขนาดนั้นแล้วมโนไม่เหนื่อยแย่เหรอคะคุณปู่
ต้องเหนื่อยกว่าใครเลยล่ะมโนมโนเจ้าอยู่ไหน
เอาปะจะเฮ้ย โอ้ยกำลังฝันหวานอยู่เทียวนี่มันดึกดื่นแล้วนะพะยะค่ะ
นี่มันเวลาฝันของเราเจ้าก็ต้องมาทำหน้าที่ด้วยสิ
พะยะค่ะ
เฮ้ย อย่างนี้มโนก็ไม่ได้พักกันพอดี
ใช่แล้วการที่เจ้าเมืองมีมโนคอยรับรู้เรื่องราวสารพัดอย่าง ก็เหมือนใช้แปรงจุ่มสี มีหลากหลายสีปะปนกันไป การที่ใช้แปรงสีเดิมจุ่มสีซ้ำไปซ้ำมาก็ย่อมทำให้สีบางสีถูกอีกสีหนึ่งบดบัง การรับรู้ก็เรรวนปรวนแปร เราถึงต้องฝึกทำใจให้สงบเพื่อแยกแยะข่าวสารต่างๆให้รอบคอบขึ้นยังไงล่ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
พูดถึงมโนที่เป็นเหมือนทหารคนสนิทของเจ้าเมืองจิตตนครต้องไม่ลืมพูดถึงคนคนหนึ่ง
ใครเหรอครับคุณปู่
คนคนนั้นก็คือคู่บารมียังไงล่ะ
ถวายบังคมเพคะฝ่าพระบาท
เรื่องราวกำลังสนุกเลยตอนต่อไปจะเป็นอย่างไรนะโปรดติดตาม
เก็บตกกันหน่อย
วันนี้เต้ยกับเตยได้รู้จักกับเมืองจิตตนครและเจ้าเมืองจิตตนครครับ
เจ้าเมืองจิตตนครกับจิตตนครเกี่ยวข้องกันยังไงคะพี่เต้ย
เมืองจิตตนครเปรียบเทียบได้กับร่างกายของคนเรา ส่วนเจ้าเมืองซึ่งอยู่ใจกลางเมือง คอยดูแลปกครองเมืองจิตตนคร เปรียบได้กับสิ่งที่สำคัญที่สุด คือใจของเรานี่เอง ไม่ว่าเราจะคิดทำดีหรือทำไม่ดี ก็จะส่งผลต่อจิตตนครทั้งสิ้นเลยละ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แล้วระบบสื่อสารของเมืองจิตตนครเป็นยังไงคะพี่เต้ย เตยเห็นสาวๆที่เฝ้าประตูเมืองทั้ง5คนแล้ว ชอบจัง น่ารักทุกคนเลย
สาวๆทั้ง5คนก็คือระบบสื่อสารในเมืองจิตตนคร มีตั้งแต่ระบบชั้นนอกที่มีหูเมือง ตาเมือง จมูกเมือง ลิ้นเมือง แล้วก็กายเมือง ส่วนระบบสื่อสารชั้นในก็มีมโนเป็นหัวหน้าผู้ควบคุมยังไงล่ะ
มโนทำงานมากกว่าหัวหน้าระบบสื่อสารภายนอกทั้ง5รวมกันอีกนะคะพี่เต้ย
ใช่แล้วน้องเตย
วันนี้เตยกับพี่เต้ยลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมติดตามตอนต่อไปกันนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ในตอนต่อไปพบกับคู่บารมี คนที่นำความร่มเย็นเป็นสุขมาสู่จิตตนคร และคู่หูที่น่ากลัวสุดๆของท่านเจ้าเมือง อย่างสมุทัย ยังไม่หมดแค่นี้ ยังมีสมุนของสมุทัยอีก3คน คือโลโพ โทโส โมโห แล้วเต้ยกับเตยเข้าไปในเมืองจิตตนครได้ยังไงเนี่ย ไปอยู่กับมโนมโนอีกต่างหาก เรื่องราวจะเป็นยังไง อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ